พาไปเติมของแซ่บในงานนมัสการหลวงพ่อโสธรงานประจำปีของชาวฉะเชิงเทรามีทั้งทะเลดองซีอิ๊วเกาหลีที่วัตถุดิบสดน้ำดองอร่อยกุ้งแช่น้ำปลาเนื้อเด้งๆน้ำจิ้มแซ่บซีและยังมียำหอยนางรมที่หอยตัวอวบน้ำยำทำถึงแค่มองเขาทำก็น้ำลายแตกแถมเขายังมีลูกชิ้นปลาเยาวราชแท้ๆให้ลิ้มลองกันด้วยนะและเลิศมากใช้คนละครึ่งพัดได้อีกด้วยใครมาเดินงานต้องกด save และตามมากินจริงๆร้านนี้วันนี้ต้องพาทุกคนมาชูดกันที่ร้านอาหมงจำไว้เจอร้านสีม่วงๆใหญ่ๆก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยอย่างแรกที่เตะตาเลยคืองานทะเลดองซีอิ๊วเกาหลีที่น่ากินมากๆแล้วเขายังขายถูกอีกด้วยราคาเริ่มต้นที่ไซส์เล็ก29 บาทมี59 บาทแล้วก็100มาหมดเลยทั้งปูม้ากุ้งกั้งเอ็นหอยแซลมอนแมงกะพรุนคือมาครบวัตถุดิบคือสดน้ำดองที่หอมอร่อยนัวและที่สำคัญแต่ละอย่างก็คือไม่คาวเลยซึ่งของดองเราว่าเด็ดแล้วเจอน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ไปแล้วว่าแซ่บเลยเป็นซีฟู้ดที่ถูกต้องเปรี้ยวนำเผ็ดแล้วก็จัดจ้านเข้ากับทะเลดองแบบนี้สุดๆนอกจากนี้ที่ร้านเขายังมีแมงกะพรุนหัวตะสุนราคาก็ดีอยู่ที่ 100-150 บาทล้างมาได้สะอาดน้ำดองซึมเข้าเนื้อกรอบอร่อยเลยนอกจากนี้ที่ร้านเขายังมีไข่ดองสาหร่ายพวงองุ่นสาหร่ายแผ่นและข้าวสวยให้กินคู่ด้วยและมาร้านนี้ที่ห้ามพลาดเลยคือตัวกุ้งแช่น้ำปลากุ้งไซส์ใหญ่หมักน้ำปลามาได้พอดีกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บและหอมเจียวคือเข้ากันสุดๆมีให้เลือกกินทั้งชุดเล็กชุดใหญ่เริ่มต้นแค่60 บาทเขาจะแถมผักคะน้ามาให้เราแหนมด้วยอ่ะแล้วดูไม่น่ากินตรงไหนเอาปากกามาวงเลยคือเราชอบมากอะตัวกุ้งของเขามีความหนึบหนับมีรสชาติของน้ำปลาอ่อนๆตัดกับรสน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยว่าของร้านนี้โคตรดีเรานี่ซื้อชุดใหญ่กลับบ้านอีกชุดนึงเลยส่วนใครเป็นสายหอยนางรมที่นี่ก็มาแบบสดๆราคาน่ารักมากกล่องละ90 บาท2กล่อง180จะซื้อกินแบบหอยนางรมทรงเครื่องก็ครบหรืออยากให้เขายำให้เลยก็ยำให้ฟรีจัดเต็มทั้งน้ำยำพริกเผารสชาติคือจี๊ดจ๊าดเข้ากับตัวหอยนางรมสดๆเลยอ่ะแล้วดูทำกันแบบไม่ห่วงเครื่องเลยหอมเจียวนี่ใส่ให้แบบจุกๆกินทุกอย่างรวมกันแล้วตบด้วยกระถินตามก็คือ perfect และถ้าคิดว่าเมนูเขามีแค่นี้คือคิดผิดนะเพราะที่ร้านเขายังมีลูกชิ้นปลาเยาวราชแท้ๆให้กินอีกด้วยเรียงรายกันหลายอย่างแล้วแทบจะหยิบกันไม่ถูกและขายแค่ไม้ละ20 บาทเองลวกฟรียำฟรีทีเด็ดของเขาอยู่ที่น้ำจิ้มน้ำยำเนี่ยแหละเห็นสีแบบนี้เราบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดมากๆเป็นเปรี้ยวเผ็ดที่ถูกต้องมากๆเพราะเขาใช้น้ำมะนาวแท้ๆอ่ะดูดิน้องคือน่ากินมากๆเลยอะลูกชิ้นของเขาไม่รู้สึกถึงความเป็นแป้งเลยเด้งหนึบมากอันนี้เราแนะนำมาร้านก็ต้องชิมกันนะเนี่ยใครมาเดินงานนมัสการหลวงพ่อโสธรเราอยากให้แวะเลยร้านนี้วัตถุดิบสดรสชาติอร่อยน้ำจิ้มก็คือทีเด็ดแถมใครมีคนละครึ่งก็ไม่ต้องจ่ายเต็มเพราะร้านนี้เขาเข้าร่วมโครงการตามมาใช้สิทธิ์กันได้เลยเขาเริ่มขายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 นะเนี่ยมาบอกพิกัดกันแล้วก็รีบแท็กเพื่อนแท็กแฟนกด save แล้วตามมาแซ่บกันเลย